คุยกันเสียงดังมากมาย ตัวเล็กแค่นี้แต่เสียงดังมาก ไปละ ไปกันหมดแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับมะแว้งต้น บ้านใครมีมั่ง นี่จ้ะ มะแว้งต้นนะคะ มะแว้งต้น ก็อันเนี้ยจะกินเป็นผักเลยเนาะ มะแว้งต้นกับมะแว้งเครือ ต่างกันยังไง มะแว้งเครือเรายังไม่เคยเห็นนะ แต่มะแว้งต้นกับมะแว้งเครือเนี่ยเขาดูกันที่ลูกสุกด้วยนะคะ ก็คือถ้ามะแว้งต้นเนี่ยสุกแล้วจะเป็นสีส้มๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นมะแว้งเครือสุกแล้วจะเป็นสีแดง คราวนี้มาดูใบกันบ้าง ใบของมะแว้งต้นนะคะ ก็จะลักษณะคล้ายๆกับมะเขือพวงเนาะ ลูกก็จะคล้ายๆนะคะ แต่มะเขือพวงจะสีเขียวเข้มเนาะ รู้จักกันใช่ไหมมะเขือพวงเนาะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่รู้จัก แล้วตัวนี้นะคะ ดอกลักษณะคล้ายมะเขือหมดเลย นี่นะคะ อันนี้คือใบเขาจะแบบเหมือนกำมะหยี่เลยเนาะ แต่ลำต้นของมะแว้งต้นนะคะ จะไม่มีหนามนะคะ ไม่มีหนามนะ แต่มะแว้งเครือน่าจะมี เราก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเจอนะคะ จะเก็บข้อมูลมาฝาก นี่ ลำต้นก็จะสูงอยู่นะ ดูดิ ถ้าเทียบกับต้นมะเขือข้างๆ เดี๋ยวเดินให้ดู ปึ๊บ เห็นปะ พอๆกัน ใบคล้ายๆกัน แต่ใบมะเขือจะใหญ่กว่า ทุกอย่างเหมือนใบมะเขือเลย เสียงจะดังนิดนึงนะคะ ข้างบ้านเขาตอกอะไรไม่รู้ นี่ลูกสวยๆแบบนี้ ลูกเล็กๆเองนะคะ ลูกเล็กๆมันๆ ลูกเขาจะเล็กๆมันๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือยังอ่อนอยู่นะ แต่ถ้าแก่แล้วนี่จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ตัวที่เราเอาเมล็ดแก่เนี่ยไปเพาะใส่กระถางกำลังขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดู นี่คือมะแว้งต้นนะคะ ที่เพาะจากเมล็ดนะ ขึ้นแน่นมาก อันนี้ประมาณ 3 เมล็ดเองนะ เราก็มายีๆแล้วก็เอาดินปิดกลบรดน้ำจบเลย นี่เรากำลังจะได้มะแว้งต้นอีกล็อตใหญ่ๆ อันนี้เก่าตั้งใจจะแจกนะคะ แจกญาติๆ วันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องสรรพคุณนะคะของมะแว้งต้นเนาะ มะแว้งต้นเนี่ย มะแว้งต้นนะคะ เขาจะมีรสขมขื่นเปรี้ยว ตัวของผลนะคะ แต่จะแก้ไอขับเสมหะ แก้ไข้เพื่อเสาะเสมหะพิการ ขับปัสสาวะ ลดน้ำตาลในเลือดได้ เจริญอาหารบำรุงน้ำดีนะคะ แต่ถ้าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจจะนี่ก็คือ สรรพคุณของผลนะคะ ในส่วนของรากมะแว้งต้นรสเขาก็จะ ขื่นเปรี้ยว แต่จะแก้ไข้สันนิบาตแก้น้ำลายเหนียว กัดเสมหะ ขับปัสสาวะ แล้วก็ขับลม แก้ไอ แก้คันได้นะคะ ในส่วนของรากเนาะ โอเค วันนี้ก็พามารู้จักมะแว้งต้นนะคะ และนี่ก็เป็นข้อมูลของมะแว้งต้นนะคะ ต้นเป็นๆนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จางอย่าไปทำเขานะ ดูนกเยอะมาก นู่นนักล่า ไปละ อย่าไปทำเขา มันบาปลูก อย่าไปทำเขาไม่เอา มันบาป มันบาป ลงมา ลงมา เร็ว ลง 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 ไม่เอา อย่าไปทำเขาน่ะ <laughs> มาแล้ว